ชาลอดมันเล่นผมตึงแน่เกมนี้ Thank you. ป้อมหลอนกับ ROV ัตไ,ได้มันน่าจะเห็น มันด้งเลือดวะแชรอ์ <laughs> อดไปกลางรอง

จะได้ป้อมบนไม่ได้สี่ยังไม่สี่ใช่ไหมระวังแอลฟขวามีตัวเอนโซอยู่แอลฟ่า แล้วผมเสียบนนี้ดีนึกว่าแตกจำสองตัวไม่ไ้ไม่รู้ผมไหวสลับเลยก็ได้นะ มันมีซิคิวรับบนให้หน่อยนะรับบนให้ タカヨカタズケテミセヨ。Your team has destroyed a tower.An ally has been defeated.、はい นอทอนมีเอชิคิวอืมปิกไอหนีมาโดนไอ้นี่หนีมาโดนกิ๊กตี้ชารล็อดสายดามีนะโจมันบางอยู่ 全ての戦いを片付けてみせよう。 ซ้ายมีตัวซ้ายมีตัวชาลอตมั้งไม่ใช่ชาล็อตมาถอนหรือตัวอะไรเออคิดหมดคิดหมดกลางคิดหมดเอ้ยหมดตาว่า

Dragon Slayer Have o l e v v evolved. Super c r e e p ถูกส่งออกไปแล้วคีปเขาป้อมอยู่คีปเขาป้อมมันตีป้อมอย่งเดียวเลยปิดได้ปะปิดเอ็นโซนะ カンホキのせいは長寿とともに孤独を求めた。何でもあれだ。片浦にいてくれたのは神だ。よし

ตายเฮ้ยดูวขาตายแ <team> มวแล้วไม่ตีปมต่อนะ <laughs>

มีตัวยุหลังบับแดงนะน่าจะมอทอดมันตีมันก่อนอยู่ปิดมอทอดได้มอทอดมีเอกซ์ิคิวนะลอง

สวยเกยย,ยตายหมดตายหมด <Double kill. S 1> เรามีตัวเกิดนะ <Eight. S 1> เอาดาก็ได้นั่นจริง อ,อ๋อป้อมกลางเลยไหมไแผละรอเดินไม่ทัน <c oughs> แคลรี่มาตีป้อมข้างไหนเดีย๋ยวเดี๋ยวผมจะได้เขาไปตีป้อมที่ไหนป้อมมันตีผมดิ สวยได้ปะคลิปเข้าข้างในสุดอยู่นะคลิปหมดคลิปหมดคลิปหมดข้างล่างมีคลิปตายสองตัวเองถอยกลางก็ได้ถอยกลามได้บอทอมมี่คลิปคิวลงสวยกลับยาวกลับยาว เหล่าฟอนเดอร์ดักเกตพอดีละ

บนบนคลิปเขัาใช้รอบตัวเดียวนะปิดได้เพื่อนไม่ได้ถอนตช่ เอลไซน่าก็เยอะนะถ้ามันร้อนนี่เกิดอะไรอีกเหตวยครับบับฟฟ์มเกิดนะบับฟฟ์มเกิด สลิมแรงครับมอทอดมีเอนะ็กซิคิวะโบผมไปรับทันวันเนี่ยอะพอมบนอะพอมบุน ระวังอย่า,าพลาดเราได้เปรียบอยู่มักฟ้ามันจะเกิด เดี๋ยวค่อยๆเล่นรอดาอจิตโตดังอาไรปะกันได้ชาลบตัวเดียวตายสองตายสองอ๋อเดี๋ยวเอาดาก็ได้นะครับใช่ไหม ไม่รีบ <c oughs> ไวโอระวังนะไปโอเ <c oughs> คล่างไปก่อนได้เ <c oughs> คล่างคนหนึ่งแล้วก็เอาดาร์กเลย <c oughs> เปิดลอปลาเลยเขี <c oughs> ่มันเข้าป้อมอยู่น่าจะต้องกัน よくない <noise> อือผมมิกเกอร์ผมมิกเกอร์งันมาเยอะตายมั้นะเยอะตายมั้งคอยเลยคอยเลย ตึงเฉยเจน,นี่ยี่สิบยี่สิบเลนอ่ะทีละต้องต้องเคลียร์ขีดกลางนะนะอย่าให้ขีดกลางเข้าป้อมถ้าเคลียร์ขีดได้ก็มีโอกาสชนะได้แลกไปเลยน,นะผมจะเกิดอย่าให้ขีดข้า ถูกต้อมาทำนี่อี้สีรองถูก้อรวมกลางเลยก็ได้นะบนยังมีคีดตัวใหญ่อยู่ ตีตีเข้าแล้วตีปั้มเดี๋ยกันดน,น่าจะชนะแลตีปัม้มตีปัม้มชนะแล้วโอเคสวยับ それは神のご加護でもあり呪いでもある。